สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 29 กันยายน 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่องคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 28 นะครับผมสำหรับวันที่ 28 แอดมินให้อยู่ที่ 2 กับ 6สำหรับแนวทางนะครับผม มา 42 นะครับผมในรอบพิเศษ แล้วก็ในรอบ VIP นะครับผม 63 สายวิ่งสายรูดมา 27 นะครับผมก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผมแอดไลน์มาได้นะครับผม TEE 2526นะครับผมแล้วก็ขีดเป็นกลุ่มฟรีนะครับผมไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผมก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 29 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมจะอยู่ที่ 5 กับ 6 นะครับผมสำหรับ 5 มี 51 52 53 54 และก็ 57สำหรับ 6 นะครับผมมี 61 62 64 67 และก็ 68สำหรับตัวกันนะครับผม 70 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 11 22 44 55 แล้วก็ 66 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 251 057 261 แล้วก็ 867 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ